นักร้องสาวอ๋อมแอ๋ม ปิยธิดาออกมายอมรับผิดขอโทษแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าตนเองเป็นมือที่3แย่งสามีคนอื่น เรียกว่าเรื่องแย่งผัวชาวบ้านเป็นเรื่องที่คนไทยรับไม่ได้เป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชม แน่นอนนะคะว่าชาวเน็ตค่ะจะต่างพร้อมใจกันที่จะขุดขึ้นมาประจานโดยเฉพาะมือที่3ค่ะที่มั่นอกมั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ได้เขามาเพราะความรักที่แท้จริง อย่างล่าสุดค่ะกรณีนักร้องสาวที่เพจเจ้าคุณพระโรสค่ะได้ออกมาแชร์โพสต์สาวรายหนึ่งที่ออกมาแฉว่าถูกนักร้องสาวแย่งสามีทำให้ความสัมพันธ์ที่คบกันมามากกว่า4 ปี มีลูกด้วยกัน1คนอายุ6 เดือนต้องพังลงค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดค่ะเกิดขึ้นภายใน2 อาทิตย์แบบสดๆร้อนๆค่ะคุณผู้ชม เริ่มจากที่สามีค่ะไปเที่ยวสถานบันเทิงและปิ๊งรักกับนักร้องสาว และสามีก็เริ่มเปลี่ยนไปทันทีค่ะไม่กลับบ้าน แถมยังมีไปแอบปรึกษาเพื่อนว่าคบกับนักร้องสาวและจะรวยมีเงินใช้ ต่อมาค่ะแม่สามีโทรมาบอกว่าลูกตนเนี่ยจะไปคบกับนักร้องสาวนะ เพื่อนำเงินมาจุนเจือครอบครัว และเกลี้ยกล่อมให้หนูยินยอมปล่อยสามีไป แต่หนูรู้สึกว่าหนูรับไม่ได้ค่ะ ต่อมาค่ะจู่ๆสามีก็มาบอกเลิกยอมรับว่าคบกับนักร้องสาว และอยู่ด้วยกันแล้ว แถมยังแอบพากันไปผูกข้อไม้ข้อมือที่บ้านสามีค่ะญาติก็ช่วยกันโกหกและยังหลอกหนูเอาลูกหนูไปขึ้นบ้านใหม่นักร้องสาวคนนี้อีกด้วย หลังจากนั้นด้านสามีก็มาหาหนูค่ะมากราบเท้าขอร้องให้จบทุกเรื่องเพราะกลัวว่าหนูจะออกมาแฉหรือเปล่าพอหนูไม่ยอมเขาก็ข่มขู่จะเอาเรื่องในอดีตมาแจ้งความหนูทนไม่ไหวค่ะทักไปหาแฟนนักร้องสาวได้ใจความว่าโดนสวมเขาเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะทางด้านนักร้องสาวที่เป็นมือที่3นะคะออกมาแฉเมียหลวงกลับค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีชาวเน็ตสงสัยว่าเป็นนักร้องคนนี้หรือเปล่า จึงสอบถามไปว่าน้องไม่ได้ทำใช่ไหมพี่เอ็นดูน้องมา 4-5 ปีแล้ว ไม่อยากให้หมดอนาคตเพราะเรื่องแบบนี้ แต่ด้านนักร้องสาวค่ะก็ดูเหมือนว่าจะ no สน no care นะคะคุณผู้ชมตอบกลับไปว่าหนูให้เขากลับไปค่ะ เพราะผู้หญิงไม่ยอมจบออกลูกไม่เคยเลี้ยง แต่พอแฟนตัวเองเริ่มต้นใหม่ประจานทั้งที่เลิกกันแล้ว แต่ภายหลังนะคะคุณผู้ชมคอมเมนต์นี้ก็ได้หายไปแล้วค่ะท่ามกลางกระแสอันร้อนระอุค่ะที่หลายคนออกมาแฉนักร้องสาวค่ายดังแย่งสามีคนอื่นด้านแอนนาอดีตแฟนสาวของนุกธนดลค่ะ ก็ได้ออกมาแชร์วีรกรรมของนักร้องสาวคนนี้เหมือนกัน เพราะว่าเคยอยู่ค่ายเดียวกันค่ะคุณผู้ชม โดยเก็บความแค้นนี้มา 3 ปีแล้ว ขอเช็คบิลด้วยเวรกรรมค่ะผมเล่าว่านักร้องสาวคนนี้ค่ะไม่รู้จักพอมีพฤติกรรมนอกใจบ่อยครั้งค่ะ และที่เจ็บใจที่สุดคือเหยียบแอนนาและซ้ำเติมแอนนาตอนที่มีดราม่านั่นเองค่ะ เรียกว่าเรื่องราวบานปลายใหญ่โตค่ะโดนกระหน่ำแฉโดนขุดแบบรัวๆค่ะจนล่าสุดค่ะนักร้องสาวอ๋อมแอ๋ม ปิยธิดาโพไซค่ะได้ออกมายอมรับผิดและขอโทษที่แย่งสามีคนอื่นว่า ขอโทษในสิ่งที่หนูไม่รู้ ขอโทษจากหัวใจ ตอนนี้หนูปล่อยทุกอย่างคืนตามความถูกต้อง ขอโทษที่เกิดเรื่องแบบนี้ ขอโทษพี่ๆน้องๆแฟนเพลง รวมถึงฝ่ายผู้หญิงที่เป็นแม่เด็ก หนูยอมรับผิดทุกอย่าง และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีกแฮชแท็กหนูเชื่อคนง่ายไปบทเรียนหนู ขออยู่คนเดียวทำงานของหนูต่อจากนี้ไปไม่ดึงใครเข้ามาอีกโพสต์สุดท้าย ซึ่งหลังจากที่ออกมาสารภาพแล้วนะคะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายค่ะ โดยมีทั้งต่อว่าด่าทอ รวมไปถึงให้กำลังใจค่ะ รวมถึงคนในวงการก็ร่วมให้กำลังใจกันไม่น้อยค่ะ อย่างหนุ่มนุกธนดลและไปปายโอริโอค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าผิดก็ยอมรับผิดและขอให้สู้ต่อไปนั่นเองค่ะ
หนูกับผู้ชายคนนั้นก็คือหนูเองก็ไม่ได้ให้น้องมาทำงานแล้วนะคะ บ่ได้ให้น้องมาทำงานแล้ว บาทที่นี่พอมีปัญหาแบบนี้หนูก็ไม่รู้จะอะไรหนูบอกว่างั้นก็ไปคุยกับเมียเธอไปคุยกันซึ่งหนูเองอ่ะพี่ๆหนูก็เด็กว่าหนูสิไปพากลูกพากเมียเขาหรือว่าจังไหนนะแม่หนูก็เลยบอกว่าไม่สงสารลูกบ้างหรอเด็กก็คือเด็กอย่าเอาตัวเองไปทัดทานหน้าต่อหน้าที่หนูบอกไปหนูคิดว่าเขาอ่ะพี่ๆคุยกันแค่เรื่องลูกเขาเลิกกันแล้ว นั่นล่ะ บาทมันก็เลยบอกว่าอะไรวะหนูบอกว่า จี้อ่ะเอ้ยเคยคิดถึงคนเป็นลูกบ้างหรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่าน้องคนน่ะเลี้ยงลูกเขามากเขาก็ฮักหนูไม่เคยกีดกันที่พ่อกับแม่เขาอ่ะสมาคุยกันแบบเรื่องลูกอยู่แล้วหนูบอกว่าหนูน่ะหนูก็ฮักพี่ๆเด็กน้อยอ่ะเด็กก็คือผ้าขาวอ่ะ แล้วน้องว่าไม่ต้องบอกต้องสอนหนูหรอกค่ะหนูรู้ตัวหนูดีซึ่งตอนนั้นหนูก็คุยนะหนูก็เลยบอกไปคุยกันให้มันเสร็จหนูบอก ไปคุยกันให้มันเสร็จนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าอ่ะพอน้องโทรไปคุยบอกว่าอะไรทำไมต้องมายุ่งในแบบการทำงาน ของเขา บานที่เด็กเขาบอกว่างั้นกูก็จะเลิกยุ่งกับพวกมึงอะไรวะหนูก็เลยบอกว่างั้นก็ไปคุยกันซึ่งหนูเองหนูก็ไม่เอาแล้วพี่ๆหนูก็บ่เอาแล้ว หนูไม่รู้นะคะหนูบ่ฮู้ หนูบ่ฮู้แต่ว่าผู้ใดสิมาตรงมาตัวหนูมาหลอกหนูแต่ว่าซึ่งณตอนนี้พี่ๆในเรื่องมันเกิดแล้วเมื่อมันเกิดแล้วหนูอยากจะขอโทษนะคะหนูอยากจะขอโทษมากๆเลยที่หนูอ่ะบ่ฮู้ว่าแบบเลิกกันอีหลีหรือบ่หรือจังไหน หนูรู้แค่ว่าเขาอ่ะมีลูกติดในส่วนของอ๋อมแอ๋มนะซึ่งอ่ะเขาผู้หญิงเขาพูดไปเขาบอกว่าเขาก็ยังเลิกกับแฟนเขาหนูก็โอเคหนูก็บอกน้องงั้นก็จบกันแค่นี้หนูว่างั้นน้องไม่ต้องมาทำงานแล้ว บ่ต้องมาแพ็คหยังซอยแล้ว หนูก็อยู่ของหนูแบบนี้ซึ่งหนูอ่ะทักไปบอกผู้หญิงแล้วบอกว่า เขาอ่ะคิดว่าหนูอ่ะก็นาทีอ่ะไม่ได้เลิกกันผู้หญิงอ่ะทักไปหานาทีแล้วทีเนี้ย นาทีบอกว่าหนูอ่ะสวมเขาให้เขาซึ่งหนูไม่ได้สวมเขาให้นาทีหนูกับนาทีก็คือเลิกกันแล้วมันไม่แปลกค่ะพี่ๆหนูกล่าวว่าเลยว่ามันบ่แปลกที่หนูอ่ะจะมีคนคุยเพราะตัวหนูเองก็คุยหนูเหงาอ่ะหนูเหงาจริงๆ พอมันมาเกิดเรื่องแบบนี้แล้วอ่ะ หนูก็ไม่อยากให้มาตาหนาว่าไปทำลายครอบครัวเขาหนูก็มีศีลธรรมพ่อพี่หนูก็เลยบอกว่างั้นจบหนูบอกเคลียร์จบทุกอย่างหนูเองก็จะขายของของหนู ก็ให้เขาไปหาครอบครัวเขาอันนี้หนูก็ต้องแบบขอโทษค่ะพี่ขอโทษในสิ่งที่หนูไม่รู้ก็จะของถือได้ก่อนตรงอ่ะถือตัวอ่ะหนูก็เลยว่าอีหยังวะอีเหี้ยเรื่องมันเกิดอะไรวะ นั่นแหละ สรุปก็คือว่า หนูอ่ะเชื่อฟังความถามเดียวค่ะพี่ฟังความแค่แบบฝ่ายชายหนูไม่ได้ฟังความฝ่ายหญิงว่ามันเป็นยังไงหนูก็คิดว่าเขาเลิกกันแล้ว นี่แหละ หนูผิดเองอะ ถ้าพี่จะด่าใครด่าหนูเลยหนูยอมรับผิดทุกอย่างนะคะเพราะว่าหนูไม่รู้ หนูยอมรับผิดทุกอย่างเลย หนูไม่รู้นะว่าคนจะมองหนูยังไงแต่ว่าวันนี้หนูจะออกมาพูดในส่วนของหนูว่าวันนั้นหนูไม่รู้จริงๆหนูไม่รู้ว่าเขาอะจบกันกับแฟนเขาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขามาบอกหนูสบายใจหรือว่ามาตั๋วบอนะไหมแต่ว่าพอหนูรู้แล้วกระจ่างแล้วก็คือแบบโอเค หนูไม่อะไรเลย ก็คือจบกันไปนะพี่นะตอนนี้หนูก็ทำงานปกตินะคะ
ด้านอ๋อมแอ๋มบอกว่าขอโทษในสิ่งที่ไม่รู้ค่ะเพราะว่าเชื่อคำผู้ชายมากจนเกินไปตอนนี้เลิกยุ่งแล้วแล้วก็คืนความถูกต้องไปหมดแล้วค่ะ